อันนี้ก็จะเป็นนวดนะครับเนื่อกระตุ้นเนื่องนนจากในร่างกายของคนเราเนี่ยโบราณเขาบอกลมสุมาวาตะพัดทั่วกายที่ถ้าเกิดลมเข้าไปบล็อกอยู่เนี่ยการที่เลือดจะไหลเวียนก็ไม่ส่ดวมีบางคนเหมือนกันมาถามหมอบอกเอ๊ะเป็นเป็นฝ้ามาสิบปีป<อ>ีครั้งเดียวหายไหมหม<ต>อ,อก็เลยหัวเราะบอกว่าโอ,อ้นเป็นมาสิบปีดีครั้งเดียว มันก็คงไม่ใช่แล้วเพราะว่ามันเป็นการกระตุ้นให้ระบบข้างในทํางานเขาก็จะขนไปของเสียที่อยู่กันหน้าโอ้แล้วคนเป็นฝ้าเป็นมาสิบปีแบบสิบกว่าปีเงี่ยต้องดีดกีก่ครั้งนะคะที่ธนาคารแห่งไทยที่เคยที่ไปประจําอยู่อันนั้นคนเป็นฝ้าดีดไปเจ็ดครั้งหายหายเลยเหรอคะอาจารย์มันเก็บไปเกี้ยงเลยไม่ไม่ใช่หมอเล็กเก่งนะระบบข้างในเก่งหมอเล็กเก่งไงเก่งใช้งานเขาเก่งอ๋อไม่แล้ว อาคุณหมอได้แนะนําให้เข้าไปบารุงกินอะไรเพิ่มไหมคะหรือป้าเราต้องอือ่คือ,อคือพี่แนะนาก็จะเป็นเรื่องทั่วไปอย่างเช่นจะให้ท้องผูกอยไม่ไม่ลําบากเกินไปสําหรับสาวๆเพราะว่าไม่เจ็บนะคะท่านผู้ชมไม่เจ็บมันตอนฉีดยาชาใครเคยโดนฉีดยาชา<ท>บนหน้ราริ้วรอยด้วยใช่ไหมคะใช่ครับโอ้ยอย่างนี้อยแล้วริ้วเล็กๆก็จะหาย่ะ แน่นอนเพราะว่ามันเป็นวิทยาศา์นะครับเมื่อเมื่อเลือกก็ผ่านได้ใช่ไหมหน้าก็จะเต่งขึ้นมาแล้วก็ริ้วรอยก็จะหายตีนกลางก็หายตอนที่อาจารย์น้เแรกๆอาจารย์เมื่อยนิ้วไหมคะมันมันขีนแล้วเล็กๆก็มีบ้างแต่พอรานาเข้ามันไปอัตโนมัติเลยครับแล้ค่ะั่นแหละต้อง เจ็บไหมครับ <_ innen> เริ่มชา <_ EN> <_ EN> <_ EN> อก็เรียกมันจะเรี่บเคลียรแหละเคลียรสมองแล้วที่สำคัญคือปฏิไปเรื่อยๆมันจะม,ม่วงนอนเพราะว่าสมองเหมือนร่างกายในไดรับสารอาหารก็อยากผ่อนคลายหน้าหนึ่งต้องเดบิดววันกี่ร้อยครั้งคะอาจารย์ไม่ได้นับเลยเพราะว่าเราเราเราดูมองดูระบบเรือดว่าเคลื่อนแล้วถ้าเคลื่อนได้ก็โอเคนี่หนูยังดีนะหนูหน่าเล็ก เจอคนไหนหน้าใหญ่นิ้วูนี่เด็กแก้วถ้าไผชมดูหน้าพอยอุ้ยใสเห็นหน้าเห็นหน้ากล้องตัดเต็มเต็มหน้าจะเห็นหน้าพอยแบบว่าพอมีความรู้สึกหน้าอุ้ยเจ๋งจังเลยนะเดงหนึ่งหนึ่งท่านผู้ชมดูสิดูหน้าพอยสิอันนี้ถ้าเกิดใช้เสร็จอ่าอันเนี้ยพอดียวพอมีสินค้าตัวหนึ่ง เป็นเซรั่มนี่ค่ะดีเสร็จแล้วเนี่ยถ้าชาเอาใช้เซรั่มตัวนี้เนี่ยโมรนงกาเนี่ยมาทานเนี่ยจะช่วยให้ผิวเป็นยังไงคะอาจารย์ดีขึ้นไหมน่ามันก็ยิ่งดียิ่งขึ้นคเคล่าเราคิดง่ายๆ <c oughs> การที่โมรลการ์เรกจะตุ้นโลข้างในใช่ไหมครับและทีนี้หน้าเราเหมือนมอนิเตอร์หรือจอทีวีการที่เราทำให้หน้าชุ่มชื่นขึ้นเนี่ย <c oughs> ภาพความผ <c oughs> องก็ยิ่งผอง